บทสาธยาย เรื่อง สังโยชนิยสูตร ที่ตั้งแห่งสังโยชน์และตัวสังโยชน์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนสังยุตในย่อหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาสังโยชนิยสูตร เป็นพระสูตรที่หกแห่งโยคเขมีวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า สังโยชนิยาธรรมา หมายถึงธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้ง หรือเป็นเหตุแห่งสังโยชน์ ส่วนคำว่า สังโยชนัง หมายถึง ตัวสังโยชน์ กิเลสเครื่องร้อยรัดโดยตรง พระสูตรนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการสร้างสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องให้แก่ผู้ปฏิบัติ เป็นการชำแหละให้เห็นอย่างชัดเจนระหว่างสนามรบและตัวข้าศึก เพื่อที่นักรบคือผู้ปฏิบัติจะได้ไม่หลงไปทำลายสนามรบ แต่จงมุ่งกำจัดข้าศึกที่แท้จริง ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมเป็นเหตุแห่งสังโยชน์และสังโยชน์ เธอทั้งหลายจงฟัง ก็ธรรมที่เป็นเหตุแห่งสังโยชน์และสังโยชน์เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเป็นธรรมอันเป็นเหตุแห่งสังโยชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในจักขุนั้นเป็นสังโยชน์ในจักขุนั้น โสตะเป็นธรรมอันเป็นเหตุแห่งสังโยชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในโสตะนั้นเป็นสังโยชน์ในโสตะนั้น ไปจนถึงใจเป็นธรรมอันเป็นเหตุแห่งสังโยชน์ ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในใจนั้นเป็นสังโยชน์ในใจนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เราเรียกว่าธรรมเป็นเหตุแห่งสังโยชน์และนี่คือสังโยชน์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง แยกแยะระหว่างที่ตั้งและตัวกิเลส นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระพุทธองค์กำลังทรงสอนให้เราแยกแยะระหว่างสองสิ่งนี้ให้เด็ดขาด ที่ตั้งของกิเลส สังโยชนิยาธรรมา คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของเรา อายตนะเหล่านี้โดยตัวของมันเองแล้วเป็นกลาง มันเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นเพียงประตูสำหรับรับรู้อารมณ์ มันไม่ใช่ตัวกิเลส ส่วนตัวกิเลสที่แท้จริง สังโยชนัง คือฉันทราโค ซึ่งแปลว่า ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ มันคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในใจ คือความพอใจ ความอยาก ความกำหนัดยินดี ที่เกิดขึ้นเมื่อตาได้เห็นรูปสวย เมื่อหูได้ฟังเสียงเพราะ เมื่อใจได้คิดเรื่องที่น่าพอใจ การเข้าใจผิด คิดว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นตัวปัญหา จะนำไปสู่การปฏิบัติที่ผิดทาง เช่น การทรมานตนเอง แต่เมื่อเราเข้าใจถูกต้องว่า ปัญหาที่แท้จริงคือ ฉันทราคะ เราก็จะมุ่งความเพียรไปที่การจัดการกับกิเลสในใจ ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ถูกจุดและตรงเป้าหมาย สอง ฉันทราโค โซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ฉันทราโค คือชื่อของสังโยชน์อย่างละเอียด ฉันทะคือความพอใจ ความอยาก ความปรารถนา ราคะคือความกำหนัด ความย้อมติด เมื่อรวมกันจึงหมายถึง ความอยากที่เจือด้วยความกำหนัดยินดี มันคือกาวใจที่คอยเชื่อมเราเข้ากับโลก เมื่อตาเห็นรูป ฉันทราโค คือตัวที่กระซิบว่า สวยจัง อยากได้ อยากดูอีก เมื่อลิ้นลิ้มรส ฉันทราโค คือตัวที่กระซิบว่า อร่อยจัง อยากกินอีก ความอยากที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้เอง คือโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับอารมณ์ ทำให้จิตใจไม่เป็นอิสระ ทำให้เราต้องดิ้นรน แสวงหา และเป็นทุกข์เมื่อได้อย่างใจ สังโยชน์ที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ที่ความอยากในใจเรานี่เอง สาม การปฏิบัติที่ถูกจุด คือการจัดการที่ฉันทราคะ เมื่อรู้แล้วว่าข้าศึกที่แท้จริงคือฉันทราคะ คำถามต่อไปคือ จะกำจัดมันได้อย่างไร คำตอบก็คือ การเจริญสติปัฏฐาน คือมีสติรู้ทัน ขณะที่ตาเห็นรูปแล้ว ความพอใจ ฉันทะ กำลังจะเกิดขึ้น ให้มีสติรู้ทันว่า อ๋อ ความพอใจกำลังจะเกิด เมื่อรู้ทัน ก็ไม่ปล่อยให้มันพัฒนาต่อไปเป็นราคะ คือความกำหนัดย้อมใจ คือการใช้สติเข้าไปตัดกระแสไม่ให้มันไหลต่อไป เมื่อรู้ทันบ่อยๆ กำลังของสติก็จะมากขึ้น กำลังของฉันทราคะก็จะอ่อนลง นี่คือการปฏิบัติที่เรียกว่า อินทรีย์สังวร การสำรวมอินทรีย์ ไม่ใช่การปิดตาปิดหู แต่เป็นการเปิดตาเปิดหูอย่างมีสติ คือการรับรู้อารมณ์ แต่ไม่ยอมให้ฉันทราคะเข้ามาครอบงำจิตใจ เมื่อทำได้เช่นนี้ สังโยชน์ก็จะค่อยๆถูกตัดขาดไปทีละน้อย จนในที่สุด จิตก็จะเป็นอิสระ หลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร